ก็ว่าทำไมนั่งคุยกันตั้งนานจะอยู่ตีสามมุดเข้าเต็นท์กันใช่
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ two wheels Journey นะครับ ก็วันนี้ วันศุกร์ที่ สิบสี่ นะครับ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อหน้าทางเข้าจปรนะครับ เราไปจอดรถตรงด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ไปอ่างเก็บน้ำกันนะครับ ทริปนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำสามอ่างทริปอ่าง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็จะไปคลองโบดแล้วก็ไปทรายทองห้วยปรือนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการการปั่น กลับมาปั่นชิวๆนะครับ เบาๆ ก็วันนี้ก็พาแฟนกับเพื่อนมาด้วย พร้อมไหม
อืม
ไม่ได้ปั่นมาเป็นปีละ
มากนานมาก
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวพาไปขึ้นเนินหนึ่งนะจะเป็นเนินที่แบบบางช่วงจะมีความชันหนึ่งประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นช่วงสั้นๆประมาณสัก สองร้อยเมตรได้อะ เออ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับ ตอนนี้ห้าโมง กับอุณหภูมิ สามสิบสี่จุดสอง องศา มาครับ เป็นไงเพื่อนพร้อมไหม ไป วันนี้มากับอนุวัฒน์ด้วยนะครับ จัดให้ <laughs> ไปลุย ไปครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวานะครับ มา ถนนเส้นที่เลียบกับอ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทางเข้าจปรนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผมอ่ะใช้ในการปั่นประจำนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันปั่นง่ายแล้วก็รถไม่ค่อยเยอะครับ พาแฟนพาเพื่อนมาปั่นได้ ก็เพื่อนๆก็มาปั่นกันได้นะครับ บรรยากาศดี ลองดู รถน้อยครับ เส้นนี้ แนะนำเลย ไปครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเนินแล้วนะครับ นิดๆก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเนินรับน้องเนินแรกนะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรได้ครับ ก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศ ช่วงนี้มันก็จะดูแบบแรงๆนิดนึงนะครับ
ขึ้นเขาปะวะเนี่ยเพื่อน
มีตอนนี้รู้สึกหนักใช่ไหม มันขึ้นนิดๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง ตอนนี้ มา ไฟหลังเห็นชัดไหม เนี่ยแหละเริ่มขึ้นเนินแล้ว <laughs> ขึ้นเนินแล้วคุณ <laughs> เอาเกียร์ลงให้มันเบาหน่อย มาไปดูขึ้นเขากันครับ <laughs> นี่แหละความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับ พาเพื่อนๆมาขึ้นเขา วันนี้ผมก็เอาเอ่อ ceepo Mamba นะครับ มาขึ้น มันก็ไม่ได้ชันอะไรมากหรอก ตอนนี้เปลี่ยนมาใส่เฟืองหน้า เอ่อสามสี่หลังสามสิบนะครับ ตอนแรกใส่ ยี่สิบห้าหลัง ค่อยๆซอยไปเรื่อยๆ มา ทรมานร่างกายกันหน่อย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ แต่ไปได้สบายของแฟนจะเป็น หน้าสามสี่หลังสามสี่นะครับหนึ่งต่อหนึ่งพอดี ถ้าเป็นใบใหญ่ทั้งคู่เนาะ ถ้ารู้สึกหนักก็เอาเกียร์ขึ้นอีกก็ได้เออ ขึ้นหน้าอยู่แล้วสบาย เป็นไงแปดเปอร์เซ็นต์
ตึง
ตึงขาไม่ได้ปั่นนาน
นานมาก
สบายอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเราไปชมอ่างเก็บน้ำคลองโบดกัน จุดหมายแรก เพื่อนวัดอาจจะถึงแล้วมั้งเนี่ย
พอขึ้นมาจนสุดเนินนะครับ ก็อ่างเก็บน้ำคลองโบดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราเลี้ยวลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายมือนะครับ สังเกตจะมีร้านค้าขายเป็นน้ำ ร้านน้ำร้านอาหารนะครับ สามารถซื้อมานั่งชิลกันได้ริมอ่าง แต่ส่วนคนที่นำอาหารมานั่งกินริมอ่างนะครับ ก็ช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือนะครับ ขยะกลับไปทิ้งด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ ปั่นมาได้แค่ กี่กิโลเนี่ยด้วย สองจุดเจ็ด กิโลเอง ไม่ไกลนะครับ <laughs> วันนี้เราเริ่มใกล้หน่อยนะเพราะว่าเวลาน้อย ด้านล่างก็ น้ำน้อยมากครับ น้ำลงไปเยอะมากเลย ค่อนข้างแห้งเนาะ แรงเนาะ
อืม
ไปครับเดี๋ยวเรา ออกไปกันต่อเนาะไปอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ จุดหมายต่อไป น้ำค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะ ลดลงไปได้สบายๆเลยอะ
หลังจากที่เราเข้าไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศในอ่างเก็บน้ำคลองโบดกันเสร็จนะครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ โดยใช้ถนนเส้นทางโยธาธิการนะครับ ซึ่งเส้นนี้ จากตรงจุด ที่เราไปชมวิวอ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ ไปยังอ่างเก็บน้ำทรายทองมีระยะทาง แปดจุดห้า กิโลนะครับ ความเร็วที่เราใช้ในการเดินทางวันนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆถึง สามสิบ นะครับ ก็เราจะปั่นในเชิงท่องเที่ยวนะครับ ชมธรรมชาติเนาะ ไม่ได้ปั่นเร็วกันมากนะครับ ทางด้านขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่า จังหวัดนครนายกนะครับ ก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ปั่นมาในเส้นเขาทุเรียนแล้วนะครับ ก็อีกระยะทางประมาณสี่กิโลนะครับ ถึงอ่างเก็บน้ำทรายทอง ก็เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มร่มแล้ว อากาศดีครับ สามสิบสององศา ชมบรรยากาศครับ ระหว่างทาง โอเคปะ
โอเค เดี๋ยวนี่เรากำลังต้านลมอยู่หรือเปล่า
มันขึ้นเนินด้วย สวนลมแล้วขึ้นเนิน ตอนนี้เราปั่นมาได้ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เข้ามา อ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเนินชันกันหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทันขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปือหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเริ่มขึ้นเนินแล้วนะครับ ซึ่งเนินในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความชันพอสมควรเลยครับ ก็เลยต้องให้แฟนขึ้นมาอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ เพื่อแฟนจะปั่นขึ้นไม่ไหวนะครับ จะได้ดันขึ้น ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ชันที่สุดของเนินนี้ละ ก็อยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องดันช่วยแฟนขึ้นนะครับ ไม่งั้นน่าจะขึ้นไม่ไหวแน่ๆครับ ก็ระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ ก็ใช้ได้เลยครับ ช่วงนี้เล่นเอาหัวใจนะครับ ขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยครับ
ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็ด้านหน้าของเราเป็นอ่างเก็บน้ำทรายทอง เมื่อกี้ขึ้นมาก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดันแฟนขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเรามาสอบถามผู้ร่วมชะตากรรมเดี๋ยวเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
นึกว่าจะได้เข็นละ
เข็นดิ
เข็นเนี่ย
ดันมาเลยเมื่อกี้ เป็นไงบ้างเพื่อน
ไหวครับผม
ไหว <laughs> ถ้าต่ออีกสักสิบเมตรอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
ถ้าเมื่อกี้ต่อเนื่องอะเละเลยโอ้
แต่ขึ้นมาเห็นบรรยากาศแล้วก็โอเคเนาะดูดิวิว
โอเคเลย
สวยดีครับ เดี๋ยวเราไปต่ออ่างเก็บน้ำห้วยปลือเป็นอ่างสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราจะวนกลับเลย ระยะทางวันนี้น่าจะได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ก็ถือว่ากำลังดี
ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ ซึ่งตรงนี้จะชันกว่าตรงทางขึ้นอ่างเก็บน้ำทรายทองอีกนะครับ ก็ต้องดันแฟนขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นเนินเลย ช่วงที่ชันที่สุดนะครับ อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเนินนี้ ก็ดันกันยาวๆหน่อยครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ ดูระยะทางมันอาจจะไม่ไกลนะครับ แต่ความสูงที่มันขึ้นไปครับ ค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งยิ่งระยะทางสั้นและสูงนะครับ จะทำให้ความชันมันเยอะ ตอนนี้ก็ต้องออกแรงกันอย่างหนักเลยครับ หัวใจนี่ปาเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ แต่ก็ต้องดันนะครับ ไม่งั้นเข็นยาวๆแน่ๆ ก็อดใจ อึดใจเดียวนะครับ ก็จะถึงละ ด้านหน้านี่เองนะครับ หลังจากที่เราเก็บบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยปรือกันเสร็จนะครับ เราก็เดินทางกลับเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เราใช้ถนนเส้น สามหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ซึ่ง จะ วนอ้อมด้านหลังอ่างเก็บน้ำ ห้วยปรือนะครับ ไปออกยังถนน ซอยโยธาธิการนะครับ กลับในทางเส้นทางเดิม
จบแล้วนะครับกับทริปปั่นเล่นชิวๆนะครับ กับเพื่อนแล้วก็แฟน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับกัน